ความคิดเห็นหนุ่มกัญชัยหลังกันการตถาวรตั้งโต๊ะแถลงข่าว นับว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้สําหรับเรื่องราวของ t ด e i ไ o คอน o u p ที่วันนี้ค่ะ12ตุลาคม2567กันกรตาวอนได้ออกมาชี้แจงทุกข้อสงสัยไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของในการลงทุนออกนโยบายเป็นแค่คนรับจ้างทําสื่อประชาสัมพันธ์สินค้าทุกชิน้นและตอนนี้ได้มีการยกเลิกสัญญากับบริษัท t ด e i ไอคอน o u p เป็นที่เรียบร้อยแล้วยืนยันว่าเป็นผู้รับจ้างไม่ใช่ผู้บริหารกรรมาการหรือคนมีอํานาจในบริษัทงานนี้กันกนตรตาวอนยังถูกสื่อมวลชนถามถึงประเด็นต่างๆที่ถูกสงสัยในตอนนี้ทั้งงเรรื่อ ได้ที่ได้รับจากไอคอนกรุ๊ปและรายละเอียดสัญญารวมไปถึงเรื่องคดีความของทางบริษัทแต่ในบางชว่วงบางตอนทนายความของกันก็เป็นฝ่ายตอบคำถามแทนและกันก็เป็นฝ่ายถือไม้ยืนให้ทนายความอีกด้วยทั้งนี้ตลอดการไลฟ์ผ่านหุนกระแสทางกลาลังชาวเน็ตแห่ค,คอมเมนต์ก็พบว่าน,นุ่มกันชัยยังได้คอมเมนต์กลางไลฟ์ว่าทนายต้องหยุดนะครับให้น้องมันชี้แจงเองอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดนิดหน่